กำลังจะดับสิ้น ทางรอดเดียวที่ผู้คนทำได้ คือการรวมตัวกันเพื่ออ้อนวอนต่อพญาแถน เสียงสวดอ้อนวอนดังก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้าน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากสวงสวรรค์ ผู้คนนั่งคุกเข่าบนพื้นดินที่แตกระแหง ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยน้ำตาและคำอธิษฐานที่มาจากส่วนลึกของหัวใจ แต่คำขอของพวกเขากลับไปไม่ถึงเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่พยายามปลอบประโลม แต่ความเศร้าโศกและความสิ้นหวังกลับรุนแรงเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้ เด็กๆมองดูด้วยสายตาที่ไร้เดียงสา แต่ก็เต็มไปด้วยความกลัว ความอดอยากเริ่มคุกคาม และโรคภัยไข้เจ็บก็เริ่มมาเยือน ผู้คนเริ่มรู้สึกว่าเทพเจ้าที่พวกเขานับถือมาตลอดได้ทอดทิ้งพวกเขาแล้ว